สวัสดีค่ะ สำหรับวิชาบัญชีการเงินในวันนี้นะคะ ครูจะขอทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกการซื้อขายสินค้า คือธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายสินค้านี่นะคะ ในสมุดรายวันเฉพาะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้มันก็คือเรื่องเดียวกันกับที่ เราเคยเรียนมาแล้วในการที่เราใช้สมุดรายวันทั่วไป แต่การที่ครูเริ่มสอนให้หนูใช้สมุดรายวันทั่วไปก่อน เพราะเป็นการทบทวน ทบทวนนะคะ เพราะพวกเราส่วนใหญ่แล้วเราจะคุ้นเคยกับการใช้สมุดรายวันทั่วไปมากที่สุด ดังนั้นเราทบทวนไว้ก่อน คราวนี้พอต่อมาแล้วนะคะ เราต้องรู้ว่าในความเป็นจริง ในธุรกิจต่างๆนั้น เขาจะไม่ได้ใช้สมุดรายวันทั่วไปเล่มเดียวในการบันทึกบัญชี เขาจะต้องมีสมุดรายวันเฉพาะมากมายที่จะต้องบันทึก นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นอกจากการใช้สมุด หลายเล่มแล้ว ยังมีระบบบัญชีที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ปัญหาของระบบบัญชีนะคะที่ตัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าเมื่อเกิดรายการค้าหนึ่งรายการขึ้นมาแล้ว เราจะไปลงที่สมุดบัญชีเล่มใด ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปลงที่สมุดบัญชีเล่มใด การบันทึกบัญชีมันก็เรียกว่าจุดเริ่มต้นมันก็คือผิดละ นะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นที่ครูจะต้องมา ฝึกให้หนูรู้จักวิเคราะห์ออกมาก่อนว่า เมื่อมีรายการค้าเกิดขึ้นรายการหนึ่ง เราจะไปลงที่ใด นะคะ ครูขอทบทวนตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะคะ ในการเรียนบัญชีจริงๆนะคะ มันจะมีสมุดอยู่แค่จริงๆเขาจะเรียกกันว่าสองเล่มแค่นั้นเอง ก็คือสมุดบัญชีขั้นต้นกับสมุดบัญชีขั้นปลาย สองเล่มนี้เท่านั้นนะคะ คราวนี้ในสมุดบัญชีขั้นต้น นะคะ พวกเราจะคุ้นเคยแต่สมุดรายวันทั่วไป แต่โดยจริงๆแล้วนะคะแต่โดยจริงๆแล้ว ถามว่าในสมุดขั้นต้นมันมีมากมายกว่านี้อีกไหม มีค่ะนะ มันมี แต่ครูจะจะยกตรงนี้ให้หนูฟังก่อน แล้วเดี๋ยวพอตอนท้ายครูจะเพิ่มให้หนูดูว่ามันมีอะไรอีกบ้าง อันนี้ในกิจการ ในกิจการที่เป็นกิจการค้าเล็กๆ เขาอาจจะใช้อย่างอื่นๆอีก เขาอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้อย่างนี้นะคะ เขาก็ใช้แบบอื่นได้ อันนี้เป็นกิจการซื้อขายสินค้า ดังนั้นนะคะ ถ้าเขามีการซื้อเชื่อ เขาต้องมีสมุดรายวันซื้อ ถ้าเขามีการซื้อเชื่อ เขาต้องมีสมุดรายวันซื้อ เพราะฉะนั้นสมุดรายวันซื้อจึงใช้สถานเดียวคือซื้อเชื่อ เมื่อเขามีการขายเชื่อ เขาจะต้องบันทึกในสมุดรายวันขาย เพราะฉะนั้นสมุดรายวันขายก็คือบันทึกอย่างเดียว คือสำหรับขายเชื่อ นะคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะเราก็ย้อนกลับขึ้นมา เขาก็มีสมุดรายวัน จ่ายเงินเอาจ่ายเงินก่อนก็ได้เอาจ่ายเงินสมุดรายวันจ่ายเงิน สมุดรายวันจ่ายเงินคืออะไรคือทุกๆรายการที่เรา เครดิตเงินสด เราเครดิตธนาคาร คือเราจ่ายเงินไม่ว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายเช็คเราก็จะไปลงที่สมุดรายวันจ่ายเงิน ให้หนูสังเกตนะคะคำว่าจ่ายเงินเนี่ยเขาเน้นที่อะไรเขาเน้นที่เครดิตเครดิตเงินสดหรือว่าเครดิตธนาคาร ส่วนเดบิตเป็นอะไรได้ เดบิตนี่เป็นได้เยอะแยะเลยยกตัวอย่างเช่น ซื้อสินค้าเป็นเงินสด นะคะจ่ายค่าใช้จ่ายเป็นเงินสด หรือคือคำว่าเงินสดนี่นะหมายถึงว่าจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจ่ายเป็นเช็คก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลงที่สมุดรายวันจ่ายเงิน การจ่ายชำระหนี้ก็ลงที่สมุดรายวันจ่ายเงิน นะคะจ่ายชำระหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินระยะสั้นหนี้สินระยะยาวก็ใช้สมุดรายวันจ่ายเงินหมด อะไรก็ตามที่ทำให้เงินสดลดเงินฝากธนาคารลดก็ลงที่สมุดรายวันจ่ายเงินคราวนี้พอเงินสดเพิ่มหรือเงินฝากธนาคารเพิ่มล่ะ ก็มาลงที่สมุดรายวันรับเงิน คำว่าคำว่ารับเงินตรงนี้ก็คือรายการที่หนูเดบิตเงินสดหรือเดบิตธนาคารเพราะนั้นเวลาหนูจะวิเคราะห์รายการค้าครูถึงได้บอกไงคะว่าหนูต้องแยกแยะตรงนี้ให้ได้ รับกับจ่าย ถ้ารับปั๊บ ถ้ารับเงินปั๊บมาไม่ว่าจะรับเงินสดหรือว่าเป็นเช็คหรือว่านำฝากธนาคารหนูต้องเดบิตเงินสดหรือเดบิตธนาคารเพราะฉะนั้นรายการนี้หนูต้องลงที่สมุดรายวันรับเงิน หนูต้องลงที่สมุดรายวันรับเงินอ้าวหนูหนูไม่ต้องไปสนใจด้านเครดิตนะคะหนูเดบิตก่อนพอหนูเดบิตตัวนี้ได้เสร็จปั๊บหนูก็จะรู้อะเครดิตเราจะเครดิตอะไร ถ้าเราขายสินค้าเป็นเงินสดเราก็เครดิตบัญชีขายถ้าเรารับเป็นรายได้อื่นๆเราก็เครดิตเป็นรายได้แล้วแต่เป็นรายได้อะไรไปนะคะหรือในกรณีที่เรารับชำระหนี้บัญชีที่เครดิตก็จะต้องกลายเป็นลูกหนี้ เป็นลูกหนี้รายตัว เอาละ ลักษณะคำว่าเฉพาะหมายความว่า เฉพาะนะคะคำว่าเฉพาะก็คือเขาทำหน้าที่ของเขาเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเท่านั้นนะอีกครั้งนะคะสมุดรายวันรับเงินนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูจะต้องเดบิตเงินสดและเดบิตเงินฝากธนาคารหนูต้องใช้เล่มนี้ นะคะถ้าหนูจะต้องเครดิตเงินสดหรือเครดิตเงินฝากธนาคารใช้สมุดรายวันจ่ายเงินถ้าหนูซื้อเชื่อหนูต้องใช้ที่สมุดรายวันซื้อถ้าหนู ขายเชื่อหนูต้องลงที่สมุดรายวันขาย แต่อย่างไรก็ตามที่หนูเรียนบัญชีทั้งหมดนี้ตั้งแต่เรียนปวชมาจนถึงปัจจุบันนี้หนูต้องเข้าใจว่าหนูเรียนบัญชีตามหลักบัญชีคู่ หลักบัญชีคู่ก็คือเมื่อมันมีด้านเดบิตมันก็ต้องมีด้านเครดิตเครดิตอะไร ถ้าหนูบอกว่าหนูจ่ายเงินหนูเครดิตเงินสดเครดิตธนาคารเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีด้านเดบิตเดบิตคืออะไรแม้กระทั่งบัญชีที่หนูบอกว่าเราซื้อเชื่อเราลงที่สมุดรายวันซื้อสมุดรายวันซื้อนั่นก็คือรายการนี้ความหมายของมันคือเดบิตซื้อเครดิตเจ้าหนี้ สมุดรายวันขายเราบันทึกเกี่ยวกับการขายเชื่อนั่นหมายความว่ารายการนี้คือเดบิตลูกหนี้เครดิตขาย ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันจะต้องเป็นไงคะก็คือจะต้องมีสองด้านเสมอเอาล่ะ คราวนี้ ลงนี้ไม่ได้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 ก็ต้องมาลงที่สมุดรายวันทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวยกตัวอย่างเช่น เรามีการขายเชื่อเรามีการขายเชื่อพอเรามีการรับคืนสินค้า นะคะเรามีการรับคืน เราก็ต้องถ้าเราไม่อันนี้ครูไม่ให้ใช้สมุดรายวันรับคืนและส่งคืนนะคะเราไม่มีเราก็ต้องมาลงที่สมุดรายวันทั่วไปแบบนี้เป็นต้นหรือกรณีเราซื้อพวกเครื่องใช้สำนักงานอุปกรณ์สำนักงานคือซื้อสินทรัพย์ ซื้อสินทรัพย์ไม่ว่าจะหมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียน เอ่อเป็นเงินเชื่อ ซื้อสินทรัพย์หมุนเวียนหรือไม่หมุนเวียนก็ตามเป็นเงินเชื่อนะคะเราก็จะต้องมาใช้ที่สมุดรายวันทั่วไปหรือในกรณีที่เรา รับชำระหนี้แทนที่จะรับชำระหนี้เป็นเงินสดหรือว่ารับชำระหนี้เป็นเช็คแต่ เรารับชำระหนี้เป็นตั๋วเงิน นะคะเราก็ต้องมาลงที่สมุดรายวันทั่วไปคราวนี้ คราวนี้ หนูจะต้องรู้ขั้นตอนอย่างหนึ่งขั้นตอนตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่านักศึกษา ครูบอกไว้เลยนะคะครูให้เลย ร้อยละ เอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันหรือจะเอาถึงเก้าสิบเก้าก็ได้ ทุกครั้งที่ลงรายการในสมุดรายวัน ทุกครั้งที่เราลงในสมุดรายวันเราต้องโพสต์ไปแยกประเภททั่วไปทันที เกิดขึ้นวันนี้วันที่หนึ่ง นะคะวันนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันที่เอ่อพอเราลงเกิดขึ้นปั๊บ นะคะเราก็ต้องโพสต์ไปแยกประเภททั่วไปทันที พอวันต่อไปเกิดรายการค้าขึ้นอีกพอเราลงบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปเสร็จเราก็ต้องโพสต์ไปแยกเพศทันทีแต่คำถามถามอยู่ว่านักศึกษาทำอย่างไร นักศึกษาก็จะลงหมดตั้งแต่ต้นต้นเดือนยันสิ้นเดือนแล้วหนูก็โพสต์ไปแยกเพศครั้งเดียวถามว่าในความเป็นจริงเป็นไปได้ไหมหนูลงบัญชีวันนี้ปั๊บ หนูบอกว่าหนูยังไม่โพสต์ไปแยกเพศทั่วไปหนูรอวันพรุ่งนี้ก่อนได้ไหมหรือรอจนกว่าสิ้นเดือนก่อนได้ไหมแล้วหนูค่อยโพสต์ไปแยกเพศครั้งเดียวในหลักความเป็นจริงที่หนูจะต้องปฏิบัติในร้านค้าต่างๆมันเป็นไปไม่ได้หนูต้องโพสต์ไปแยกประเภทครั้งเดียวเพราะฉะนั้น ที่หนูจะโพสต์ไปแยกประเภทครั้งเดียวตอนวันสิ้นเดือนมันเป็นไปไม่ได้หนูต้องโพสต์ไปแยกประเภททุกครั้งที่เกิดรายการค้า บันทึกในสมุดรายวันทั่วไปต้องผ่านบัญชีไปแยกประเภททั่วไปทุกครั้งที่เกิดรายการค้าถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว บัญชีของหนูคือสมุดขั้นปลายของหนูมันไม่เป็นปัจจุบัน มันจะไม่เป็นปัจจุบันนะอันนี้คือสมุดรายวันทั่วไปเอาล่ะแต่ถ้าเป็นสมุดรายวันเฉพาะมันมีข้ออะไรนะคะมันมีอะไรที่เป็นน่าสนใจเอานะ มันก็จะมีตรงนี้นะคะ ครูขอลากตรงนี้มาอีกนิดนึง นะคะ มันครูจะให้อยู่สามข้อตรงนี้ ข้อกอ นะคะสมุดสี่เล่มนี้ รวมยอดวันสิ้นเดือนแล้วโพสต์ไปแยกประเภททั่วไป รวมวันสิ้นเดือนก่อน อันนี้แหละค่ะสิ้นเดือนรวมยอดแล้วก็โพสต์ไปแยกเพศทั่วไป ยกเว้นยกเว้นอะไรยกเว้นอะไร อ้าวครูก็ให้เป็นข้อขอรายการลูกหนี้รายตัวและเจ้าหนี้รายตัวหมายความว่า หมายความว่าไม่ว่าหนูจะลงเช่นหนูลงรายการซื้อเชื่อ มีเจ้าหนี้รายตัว หนูลงรายการขายเชื่อ มีลูกหนี้รายตัว หนูลงในสมุดรายวันรับเงินหนูรับชำระหนี้จากลูกหนี้อย่างเช่นรับชำระหนี้จากนายก พอเรารับชำระหนี้จากนายกปั๊บก็คือลูกหนี้ราย นายก หรือเราจ่ายชำระหนี้ค่าสินค้าให้ บริษัท A นะคะบริษัท A ก็คือเจ้าหนี้รายตัวของเรานะคะ ลักษณะที่ครูกล่าวตรงนี้นะคะ รายการลูกหนี้รายตัวเจ้าหนี้รายตัวต้องผ่านไปบัญชีย่อยทุกครั้งที่เกิดรายการค้า หมายความว่าถ้าหากว่ามีบัญชีย่อย ลูกหนี้กับเจ้าหนี้สองอย่างเท่านั้นนะคะสองอย่างเท่านั้นคือ นะคะคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ยังไง ว่าที่มันเป็นลูกหนี้รายตัวกับเจ้าหนี้รายตัวครูขอให้หนูดูตรงนี้นิดนึงขอให้ดูตรงนี้นิดนึงหนูจะสังเกตในสมุดรายวันรับเงินเรามีช่องเดบิต มีช่องเดบิตแล้วมีช่องเครดิตถ้าเรารับชำระหนี้ใช่ไหมฮะเรารับชำระหนี้ถ้าเราได้รับเป็นเงินสด เราเดบิตเงินสดใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต้องเครดิตลูกหนี้เห็นไหมคะอันนี้คือเครดิตนี่คือเดบิตเห็นไหมคะมันตรงกับที่ครูบอกว่า รายวันรับเงินก็คือเราจะต้องได้รับเงินเราเดบิตตรงนี้พอเราลงลูกหนี้ตรงนี้ปั๊บหนูจะสังเกตมันมีช่องนี้นะไว้หนึ่งช่องแล้วก็มีเครื่องหมายถูกตรงนี้เล็กๆเอาไว้ให้อันนี้คือเอาไว้ทำไมรู้ไหมคะ หนูจะต้องไปลงที่รายตัวพอหนูลงรายตัวเสร็จปั๊บพอหนูไปลงที่รายตัวเสร็จแล้วยืนยันฉันลงแล้วฉันก็ใส่เครื่องหมายถูกแบบนี้ เหมือนกันกับสมุดรายวันจ่ายเงิน หนูจ่ายชำระหนี้บริษัท A อ่าหนูจ่ายชำระหนี้บริษัท A หนูก็เครดิตใช่ไหมคะจ่ายเป็นอะไรสมมุติจ่ายเป็นเช็คหนูก็เครดิต นะคะ เสร็จแล้วหนูเครดิตเช็คเอ่อเครดิตธนาคารนะคะเพราะหนูจ่ายเป็นเช็คเสร็จแล้วเราก็เดบิตเดบิต เดบิตเจ้าหนี้ เดบิตเจ้าหนี้เดบิตเจ้าหนี้ใครนะคะเดบิตเจ้าหนี้บริษัท A เราก็ต้องโพสต์ต้องไปโพสต์ไปนะคะรายตัวรายตัวนะคะพอเราลงไปที่รายตัวเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายถูกว่าเราทำแล้วไอ้เครื่องหมายถูกอย่างนี้แสดงว่าเป็นบัญชีย่อย เป็นบัญชีย่อยนะคะอ้าวต่อนะคะอันนี้ให้สังเกตนะคะเฉพาะบอกไว้เลยว่าบัญชีย่อยเนี่ยเอ่อก็จะมีลูกหนี้รายตัวกับเจ้าหนี้รายตัวอื่นๆนะจะยังจะไม่ไม่ไม่เจอนะคะ ต่อไป รายการที่บันทึกในบัญชีอื่นๆต้องผ่านไปแยกประเภททั่วไปเมื่อเกิดรายการค้า บัญชีอื่นๆนะคะอ้าวมาดูนะคะ ในสมุดรายวันรับเงิน ในสมุดรายวันรับเงินสมมุติว่าเราแบ่งพื้นที่สำนักงานแบ่งพื้นที่สำนักงานให้คนอื่นเช่านะคะเราแบ่งพื้นที่สำนักงานให้คนอื่นเช่าสมมุติได้รับเงินมา ห้าพัน บาท นะคะเราก็ลงตรงนี้ชื่อบัญชีก็คือเป็น รายได้ค่าเช่าใช่ไหมคะ ชื่อบัญชีรายได้ค่าเช่าได้เงินสดมาเดบิตเงินสด ห้าพัน นะคะ ห้าพัน นะถามว่าเราเครดิตอะไรอันนี้ลูกหนี้ขายไม่ใช่นะคะถ้าเราขายเชื่อมันก็ต้องมีตัวนี้นะคะเรื่องของเลขที่ใบกำกับสินค้ากับตรงนี้ไม่ใช่เราก็ต้องมาที่บัญชีอื่นๆเราก็ต้องตรงนี้เท่ากับ ห้าพัน ห้าพัน นี้อยู่ในหมวดอะไรอ่าสมมุติครูก็ให้ไปสี่ศูนย์ห้าอย่างนี้นะคะตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะตัวที่จะต้องโพสต์ไปแยกเพศทั่วไปคือตัวนี้ คือตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณถึงบอกว่าที่มันมาลงตรงบัญชีอื่นๆมันจะต้องโพสต์ไปแยกเพศทั่วไปณวันที่เกิดรายการค้า นะคะ หรือในกรณีสมุดรายวันจ่ายเงิน หรือว่าในสมุดรายวันจ่ายเงินนะคะสมมุติว่า เราจ่ายเงินนะคะเราจ่าย เอ่อ เอ่อจ่าย ค่าสาธารณูปโภคอ้าวจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟชื่อบัญชีก็คือสาธารณูปโภค สมมุตินะคะเราจ่ายตรงนี้อ่ะจ่ายเป็นอะไรเอาจ่ายเป็นเงินสด นะคะจ่ายเป็นเงินสดเพราะเครดิตเงินสดอ่าเอาสมมุตินะคะว่าจ่ายเป็นเงินสดเท่ากับ สามพัน บาทอ้าวจ่ายเป็นเงินสด สามพัน บาท เครดิตเงินสด สามพัน บัญชีที่เดบิตก็ต้องมาอยู่ที่ช่องอื่นๆตรงนี้เดบิตแล้วก็ใส่ลงไปเท่ากับ สามพัน สามพัน เนี่ยอยู่ในหมวดที่ห้า นะคะอยู่ในหมวดที่ห้าครูสมมุติว่า เป็นห้า สี่ สี่สมมุตินะคะห้า สี่ สี่ นะยอด สามพัน นี้นะคะจะต้องโพสต์ไปแยกประเภททั่วไปทันทีที่เกิดรายการค้า คนนี้เข้าใจหรือยังคะคำว่าบัญชีอื่นๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนูทำจริงๆมันจะต้องเป็นปัจจุบันหนูเข้าใจคำว่าปัจจุบันไหมคะปัจจุบันคือเมื่อบันทึกในขั้นต้นปั๊บ ถ้าอันไหนต้องโพสต์เราต้องโพสต์ไปขั้นปลายทันที ขั้นปลายคืออะไรขั้นปลายก็คือตัวเดียวแยกประเภททั่วไป แยกประเภททั่วไป แยกตามหมวดบัญชีมีทั้งหมดห้าหมวด แล้วในแยกประเภททั่วไปมันจะมีบัญชีย่อยบัญชีย่อยมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นคือลูกหนี้รายตัวกับ เจ้าหนี้รายตัว ทำอย่างไรที่เมื่อเกิดรายการค้าหนึ่งรายการแล้วหนูจะบันทึกในสมุดบัญชีเล่มใดได้ และเมื่อหนู ลงเสร็จแล้วหนูต้องรู้ว่าตัวไหน จะต้องไปอะไรต่อ ดังนั้น จากตัวกฎเกณฑ์เรื่องของบัญชีตัวนี้นะคะ จากกฎเกณฑ์เรื่องของบัญชีตัวนี้ ครูจึง เอ่อออกแบบขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือแทนที่เราจะต้องมาใช้สมุดรายวันรับเงินจ่ายเงินสมุดรายวันซื้อรายวันขาย ทุกรายการที่เกิดขึ้น ทุกรายการค้าที่เกิดขึ้นมันจะบันทึกเหมือนกับการลงสมุดรายวันทั่วไปหมดนะคะ มันจะบันทึกเหมือนกันหมดอยู่ตลอดเวลา นะคะแต่ปัญหาก็คือ เธอใช้เธอจะใช้สมุดขั้นต้นเล่มใด นั่นคือปัญหาหลัก ปัญหาหลักก็คือเธอจะใช้สมุดขั้นต้นเล่มใดทำไมครูย้ำมากรู้ไหมคะเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะต้องเรียนกี่เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับ ทะเบียนใบสำคัญทะเบียนใบสำคัญนะคะมันจะล้อไปกับสมุดรายวันเฉพาะและสิ่งหนึ่งนะคะที่นักศึกษาจะต้องเอ่อสามารถวิเคราะห์ตรงนี้ออกมาให้ได้ก็เพราะว่า เมื่อ นักศึกษาไปเรียนพวกโปรแกรมบัญชีหรือว่าในชีวิตจริงถ้าเราจะไปทำงาน ชีวิตจริงที่จะไปทำงานเมื่อเขามีระบบคอมพิวเตอร์ ปัญหาก็คือเกิดรายการค้าขึ้นมาหนึ่งรายการ เธอจะต้องรู้ว่าเธอจะไปเริ่มต้นที่ไหน เพราะฉะนั้นครูจึงขอเอาแบบฝึกหัดที่ครูสั่งทำไปแล้วให้สั่งให้เธอทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะคะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามครูเอายกข้อสามขึ้นมานะคะให้หนูดูอีกหนึ่งครั้งอาจจะไม่หมดนะคะแต่จะยกให้ดู นะคะจะ